ครับผม วันนั้นผมแต่งกิ่งวันนี้ มาดูอีกรอบ ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ เนี่ยครับดินยังมีความชื้นชื้นมากนะครับ สวยมากเลยครับสวยจริงๆสีชมพูนะครับ อมเขียวนิดๆ อันนี้เขายังให้หน่อไม่เยอะเท่าไหร่นะครับกอละสองหน่อสามหน่อหน่อหนึ่งนะครับ นี่ก็ เกือบพอตัดแล้วพรุ่งนี้น่าจะตัด อีกสองอีกสองวันนะ เกือบพอตัด โอ้อันนี้แทงมาสองหน่อ สองหน่อนะครับ เราก็บ่มไว้ บ่มไว้อย่างนี้ ไอ้ที่มัน ลงไปเดี๋ยวเอาฟางมาใส่อีกทีนึง เพื่อจะทำให้มันเป็น ปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับ โอเคครับผม ยังมีไม่เยอะ ขึ้นไม่เยอะนะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะใช่มั้งเนี่ยใช่จริงด้วย นี่เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ยกล่องนะครับ เป็นพื้นที่ทุ่งนานะครับ ไม่ได้ยกล่อง กำลังขึ้นต้น ก็ต้องก็ต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับ ต้นนี้มันยังเป็น แขนงเล็กๆอยู่ ปล่อยเอาพันธุ์มันก่อน ปล่อยเอา ต้นแม่ ปล่อยเอาต้นแม่ก่อน โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับผม ครับ รอยอะไรนอน รอยกบครับ กบ นี่ออกเยอะเลยต้น ต้นแม่ออกเยอะเลย โอเคครับผม